สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เสมอจันทร์ก็ จะมาตามติดชีวิตเลี้ยงวัวนะจ้ามื้อนี้ก็เจอเสมอจันทร์คือเก่าจ้า หลังจากมื้อวานวัวได้ข้ามถนนแล้วมื้อนี้ข้อยก็สิมาตามติดชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้วัวก็ผ่านเข้ามาหลายแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็จะได้ตามไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวว่าเพิ่นเป็นแบบใดแน่จ้า มีความสุขชีวิตก็ เรียบง่ายจ้า ในการเลี้ยงวัวจะวัวก็จำนวนหลายเลยจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้างัวเพิ่นก็มี วัวแดงวัวขาววัวออกน้ำตาล และหลายวัวจ้าเพื่อนๆ นี่คือเขตสุดท้ายของ ทุ่งกุลาร้องไห้จ้าเพื่อนๆ บริเวณนี่จ้า เป็นชายแดนสุดเขตซึ่งจะติดต่อกับบุรีรัมย์ เป็นทุ่งกุลาร้องไห้จ้า งัวเพิ่นก็สิลงหมองนี้จ้าเพื่อนๆเพิ่นก็สิไล่ลงไปกินหญ้าตรงนี้จ้า นี่จ้าหมองนี้จ้าเพื่อนๆ เพิ่นก็สิไล่มากินหญ้า กินอาหาร อยู่ตรงนี้จ้าเพื่อนๆเป็น คลองสีชมพล แล้วก็มีทาง เบียงลงข้างๆจ้าเพื่อนๆ ในการเลี้ยงงัวก็สิมีเทคนิคต่างๆนานา แต่ละอาชีพก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปจ้าเพื่อนๆ สถานที่ตรงนี้ละจ้าเพื่อนๆที่มีงัวสิเดินผ่านลงไปทางนี้จ้าเพื่อนๆก็เป็น ทุ่งกุลาร้องไห้จ้าแล้วก็สิมี ฟางมีหญ้าให้งัวได้กินได้เล็มจ้าเพื่อนๆแล้วก็ติดตามไปเบิ่ง เจ้าของวัวเลยจ้าเพื่อนๆที่เพิ่นได้เลี้ยงวัวจ้า เชิญจ้าคุณตาเลี้ยงวัวม่วนบ่จ้า
ครับม่วนม่วนม่วน
จ้า
ม่วนขนาดเลย
สวัสดีจ้าคุณพี่เป็นจะได้ในการเลี้ยงวัวตัวมือนี่จ้า
เลี้ยงง่ายอยู่นานี่มันหมดโตแล้วเนาะ
จ้าเลี้ยงง่ายอยู่จ้าเพื่อนๆนานี่เลี้ยงวัวง่ายเพราะว่าเพิ่นเมิดเขาแล้วแล้วก็ ทุ่งกุลาร้องไห้บ้านเฮาก็ยิ่งใหญ่กว้างใหญ่เนาะคุณพี่เนาะ
ค่ะ
เลี้ยงวัวก็มีความสุขมี happy เพราะว่าเฮาทำใจได้เพิ่นนี่มีอุปกรณ์ต่างๆนานามาเช่นหนังสือ
มีหอเขา
มีหอเข่าก็มีหนังสือก็มี
หนังสือสวดมนต์ก็มี
จ้ามาอ่านมาหยังชีวิตที่มีความสุขเพราะว่าใส่ชีวิตอ่านเป็นจ้าเพื่อนๆเลี้ยงวัว happy จ้าเพื่อนๆขอบคุณนะจ้าจ้าจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆวัวเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ตรงนี้สะดวกสบายหลายเพิ่นมีความสุข happy เพราะว่าข้างหน้านี่ก็เป็นคล้ายๆว่า ถ้าเป็นทะเลทรายก็เอิ้นว่าโอเอซิสจ้ะ ตรงนั้นสิเป็นอุ้มไม้ใหญ่หลายจ้ะ ไปพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย บางคนเพิ่นมีสาดหรือว่ามีเสื่อ เสื่อมือถือจ้ะเพื่อนๆ เอามาปูแล้วก็นอน มีหมอนมานอนเบิ่งวัว อุ้ยสบาย อุรา Amazing จ้ะเพื่อนๆ ทุกอาชีพก็ล้วนมีเสน่ห์แตกต่างกันไป เพราะว่าถ้ามองเห็นก็สิ ชีวิตก็สิมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มจ้าเพื่อนๆ ในการเลี้ยงวัวครั้งนี้วัวก็หลายๆ จ้า มูลค่าถ้านับไปแล้วก็เป็นเงินล้านเด้อจ้าเพื่อนๆ สถานที่กว้างใหญ่จ้า ทางนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าของวัว เพิ่นก็นั่งอยู่ในฮ่มไม้อย่างมีความสุขจ้า ฉ่ำๆ ใจ เพราะว่าการเลี้ยงวัวในฤดูที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนี่ก็สะดวกสบายหลายจ้าเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นฮอยงัว เดินจนกลายเป็นเหมือนการพรวนดินจ้าเพื่อนๆ เป็นร่อง ให้ได้รู้กันเลยว่าสถานที่นี้นี่เพิ่นย่างมาเป็นเส้นตรงกันมาเลยจ้าเพื่อนๆ เหมือนพรวนดินไปพร้อมเลยจ้าเพื่อนๆ คันแทนานี่จ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ต้นตาดก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างจ้า เนี่ยจ้า ต้นตาดบ้านเฮาจ้าเพื่อนๆ สมัยแต่กี้นี่เป็นต้นยืนหนึ่งจ้า ส่วนมากสิมีแต่ต้นตาดละจ้า อยู่ที่ทุ่งกุลาบ่ร้องไห้แล้วจ้าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็มาถึงโอเอซิสแล้วจ้าเพื่อนๆ โอเอซิสที่เป็นคล้ายๆ ว่าโพนสร้างจ้า แต่เพิ่นก็มีการขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้นำจ้า ตอนนี้เพิ่นได้ทำการจับปลาไปแล้ว ก็ได้ไปหลายจ้าเพื่อนๆ เอาไปเก็บไว้เป็นอาหารในครั้งต่อไป แล้วก็มีการทำตากแห้งและหลายๆ อย่างจ้า สิมีการตั้งสูบ สูบน้ำจ้าเพื่อนๆ ตรงนี้ เพิ่นก็สิวางสูบไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเอาน้ำพ่นออกไปทางนี้จ้าเพื่อนๆ นี่จ้า บางคนเพิ่นก็ขาย บางคนเพิ่นก็เก็บไว้กินเองจ้า ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมของชาวบ้านจ้าเพื่อนๆ เจ้าของที่นาเพิ่นก็มีความสุข นี่จ้าเพื่อนๆ Amazing หลายจ้าเพื่อนๆ สถานที่นี้ เอาเสื่อเอาสาดมาปูนอนจ้า อีสานบ้านเฮาบางคนเพิ่นเอิ้นสาดปูนั่งเอิ้นว่าเสื่อก็มี บางคนเพิ่นเอาเอิ้นว่าเสื่อปูนั่งเอิ้นว่าสาดจ้าเพื่อนๆ สับไปสับมา งัวก็กิน เล็ม ตอฟางหรือว่าเล็ม ลูกข้าวที่ว่าเกิด มาใหม่ อย่างมีความสุขจ้าเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆ ต้นนี้เพิ่นก็ได้ สูบ สร้างเรียบร้อยเพิ่นก็ได้จับปลาจับหยังเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆก็เป็นกิจกรรม ในครอบครัว แล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์ได้ปลาเอาไปทำอาหารโดยจ้าเพื่อนๆสถานที่นี่จ้าถือว่าเป็นบ้านเฮาเอิ้นว่าสร้างจ้าเพื่อนๆมีการมาจับปลา จับแล้วก็ได้ นำไปเป็นอาหารในบ้านแล้วก็นำ ขายนำจากเพื่อนๆ <laughs> มวนมวนมีแต่มวนครับมวน เข้าไปในโอเอซิสจ้าเพื่อนๆ สถานที่นี่โอ้ยต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำหลายจ้าถือว่าเป็นสัปปายะเด้อจ้าเพื่อนๆมีต้นมะม่วงพร้อมนี่จ้าต้นมะม่วง อันนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อน มานั่งเล่นนอนเล่นได้อย่างสบายใจจ้า ตรงนี้เพิ่นก็มีการเผาปลากินอย่างมีความสุขจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศดีหลายจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ ถือว่าเป็นโอเอซิสอย่างดีจ้าเพื่อนๆร่มเงาต้นไม้มีหลากหลายจ้ามีต้นบักม่วง ต้นบักหว้า หรือว่าต้นบักพร้าวก็มีหลายอย่างจ้าบักเล็บแมวบักท่านนี่จ้าเพื่อนๆมีความสุขหลายโอเอซิสบ้านเรา
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
คนสร้างนี่เพิ่นได้ทำการ ปรับปรุงและดูแลอย่างดีจ้า
The sun is up, it's
เนี่ยจ้าเพื่อนๆ
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so
นี่จ้าเพื่อนๆวัวเพิ่นก็เดินขึ้นมาถึงโพนสร้างโอเอซิส
Doesn't matter how far.
ต้นบักพร้าวที่เพิ่นได้ปลูกไว้จ้า
To give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby,
สัปปายะสถานสถานที่ดีจ้าเพื่อน
love to give. Something's telling me it's right.
ๆวัวสบายดี
Oh, I knew it's you, yeah.
นี่จ้าเพื่อนๆ
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone All day, oh yeah, all day. Please stay in
ลมก็พัดเย็นสบาย
Don't wanna
ต้นบักม่วง
together.
ต้นไผ่
If it rains, all day, oh yeah, all day.
ถ้ามีกระท่อมอยู่ตรงนี้ก็ยิ่งสิเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกจ้าเพื่อนๆ
It's you and me on this beautiful day.
ข้างหน้านี่ก็เป็นต้นบักหว้าจ้า
Holding on to your tight.
เวลาสุกก็หน่วยสิเป็นออกกะสีคล้ำๆม่วงๆจ้าเพื่อนๆดำๆ
To me, go and follow your heart.
วิถีชีวิต
I can see
บ้านนาจ้า ชนบทมีความสุขอยู่กับธรรมชาติ
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.
เนี่ยจ้าเพื่อนๆ จั่งวัวตัวนี้เพิ่นก็สิมากินดินหรือว่ามาเล่นดิน ตรงโพนดินจ้ะ เพิ่นก็สิใส่เขาส้นให้มีความคล้ายๆว่าเป็นการออกกำลังกายของเพิ่นคือกันจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ งัวเพิ่นก็สิมาคล้ายๆว่ามาเล่นโพนจอมปลวกนี่จ้า เพิ่นก็สิมากินดินตรงนี้จ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ วัวตัวนี้เพิ่นก็สิมากินดินจอมปลวก ซึ่งเพิ่นสิเป็นธรรมชาติของเพิ่นจ้า เพิ่นสิฮู้ด้วยตัวเพิ่นเองจ้าเพื่อนๆ เป็นธรรมชาติที่สั่งสมมาตั้งแต่เกิดจ้า อันนี้ก็เป็นบักเล็บแมวเด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ก็สุกพอดีเลยจ้า มาก็ได้กินคือกัน
Do you wanna know?
จ้าเพื่อนๆ ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วนจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ ตามติดชีวิตการเลี้ยงวัวจ้า เพิ่นก็มีความสุขหลายจ้า ทุ่งกุลาตอนนี้ก็บ่ร้องไห้อีกแล้วจ้า เหมือนที่เสมอจันทร์ยืนอยู่ตรงนี้ก็เหมือนโอเอซิส เพิ่นได้ทำการขุดบ่อ ขุดสร้าง แล้วก็ปลูกต้นไม้ กลายเป็นสัปปายสถานของสถานที่ บุคคลต่างๆ ก็ได้มาพักผ่อนตามอัธยาศัย ก็ได้มานอนเล่นพักผ่อนจ้า ถือว่าเป็นการพักร้อนได้คือกันจ้าเพื่อนๆ เจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า มอ